หลังจากที่โค้ชแบนทัชตะวันศรีปานเข้ามารับบทบาทกุนซือใหญ่กิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก่อนเปิดฤดูกาล สองพันสิบหก ซึ่งกลายเป็นเฮดโค้ชสัญญาชาติไทยคนที่สองในรอบหลายปีเวลานั้นต่อจากโค้ชแท็กอรรถพลปุษปาคำที่พาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกนับตั้งแต่ทีมเลื่อนมาอยู่ลีกสูงสุดในปี สองพันเก้า นอกจากนี้โค้ชแบนยังประสบความสำเร็จไม่น้อยในการพาเมืองทองทวงแชมป์ลีกคนที่สี่กลับมาได้อย่างยิ่งใหญ่ในปี สองพันสิบหก หลังจากที่กิเลนผยองเป็นแชมป์ก่อนหน้านี้ในปี สองพันเก้า สองพันสิบ สองพันสิบสอง ขณะเดียวกันยังพาทีมคว้าแชมป์โตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบหก เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์สโมสรด้วย ไม่เพียงเท่านั้นอดีตกองกลางทีมชาติไทยฉายาสุภาพบุรุษลูกหนัง ยังพาทีมคว้าแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพันสิบเจ็ด ประเดิมต้นปีอย่างเป็นทางการ หลังจาก เอส ซี จี เมืองทองชนะสุโขทัย เอฟ ซี ห้าประตูต่อศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา อีกทั้งกลายเป็นกุนซือเมืองทองคนแรกที่พาทีมทะลุเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเจ็ด ซึ่งนายวิลักษ์โหลทองประธานสโมสรเมืองทองเปิดเผยนะคะว่าในฤดูกาล สองพันสิบหก ทีมตัดสินใจดึงโค้ชแบนเข้ามาคุมทีม ซึ่งเขาเองก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีก โตโยต้าลีกคัพ ในปีที่ผ่านมา รวมทั้งแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพันสิบเจ็ด และยังพาทีมผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเจ็ด ได้เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์สโมสรด้วย ทำให้บอร์ดบริหารเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่กับเจ้าตัวในการคุมทีมเมืองทองต่อไป แต่ว่าขอไม่เปิดเผยถึงเงินเดือนนะคะ แต่ขอยืนยันค่ะว่าเป็นจำนวนค่าตอบแทนที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของโค้ชคนไทย นายวิรักษ์กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่านอกจากผลงานของโค้ชแบนที่ได้รับการเป็นที่ยอมรับแล้ว การเตรียมต่อสัญญาครั้งนี้ยังสอดคล้องกับนโยบายของสโมสร ที่อยากจะพัฒนาวงการ Football Thai สู่เอเชีย เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เราต้องการทำอย่างต่อเนื่อง ทั้งอะคาเดมี่และยกระดับโค้ชด้วยกัน โค้ชแบนอยู่ในนโยบายที่เราอยากผลักดันให้ประสบความสำเร็จควบคู่ไปกับสโมสร เพื่อจะก้าวไปสู่ระดับอินเตอร์ต่อไป
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ